ส่วนตัวจะสอนลูกว่าออทิสติกไม่ใช่เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ออทิสติกเนี่ยมันมีมันมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อเสียก็คือเหมือนนิสัยเสียเราก็มาแก้ไขซะแต่ข้อดีเนี่ยโอ้มันหายากเก็บไว้แล้วพัฒนาต่อยอด
โรคออทิสติกหรือออทิสซึมเป็นความผิดปกติของพัฒนาการรูปแบบหนึ่ง ซึ่งต่างจากเด็กทั่วไป มีลักษณะเฉพาะตัวแสดงให้เห็นชัดเจนว่า เด็กไม่สามารถพัฒนาด้านสังคม ด้านภาษา และการสื่อความหมายได้เหมาะสมตามวัย ปัญหาที่เกิดกับเด็กออทิสติกจะสามารถปรับแก้พฤติกรรมได้อย่างไรบ้างนั้น ต้องลองไปฟังคุณชุมศิลป์ โสตถิปรีดาวงศ์บอกเล่าเรื่องราวและประสบการณ์เหล่านี้กันค่ะ
อาการ พูดไม่เป็นภาษาคน สั่งการไม่ไม่รับคำสั่งจากเราอ่ะคือไม่เหมือนเด็กทั่วไปหนูไปหยิบอันนี้ให้แม่หน่อย เขาจะเฉยไม่รู้เรื่องเด็กเรียนหนังสือเนี่ยเด็กปกติก็จะค่อยๆเรียนเป็นลำดับขั้น แต่เด็กออทิสติกจะไม่เรียนไม่ไม่สนใจ ไม่เอาแล้วก็ อาการเรื่อง กินอาหารยากนี่ก็อาการหนึ่งของเด็กออทิสติก ซ้ำซากคือถ้าจะกินไข่ก็จะไข่อยู่นั่นแหละค่ะ แล้วก็เรื่องที่ การผิดเส้นทางบางครั้งเนี่ยเราพาลูกไปโรงเรียนกลับจากโรงเรียนเราจะต้องแวะบางที่ปกติจะกลับมาที่บ้านเลยถ้าแวะไปบางที่เขาก็จะโวยวายเด็กออทิสติกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้เวลาโกรธนี่แบบโกรธบ้านแตกเลยร้องไห้นี่ เรียกว่ามีอะไรพังได้พังหมดนะคะ วิธีการนะคะที่หลังจากที่เรารู้เนี่ยแล้วตั้งสติได้ก็คือมาลีดรายการเป็นข้อๆแต่ถ้าเรามา แยกแยกแยะว่าเกิดจากอะไรบ้างแล้วเราก็ค่อยๆแก้ไปเนี่ยมันจะมันจะทุ่นเวลาเรามากแล้วไม่ไม่ทำให้เราเหนื่อยใจท้อใจด้วยนะคะว่าความบกพร่องเขามีอะไรบ้าง เอ่อเรื่องโกรธเนี่ยตอนแรกมาอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าสื่อสารกันไม่ได้พูดกันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยก็ก็ต้องพยายามสอนแต่เวลาโกรธนี่สิมันแสดงอาการที่เยอะมาก ร้องไห้จนเรียกว่าตัวเย็นเลยเนี่ยเราก็ลีดมาว่าควรจะทำยังไงก็มาได้เรื่องการกอด การกอดแล้วก็เรื่องการหายใจ เลอะคุยกันรู้เรื่องก็สอนเขาว่าหนูหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆมันลดอารมณ์ได้มาก ตัวนี้ลดอารมณ์ได้มากค่ะ คุยกับเราอย่างเงี้ยบางทีคุยแล้วก็มองไปเพดานมองมองซ้ายมองเท้ามองอะไรไม่สบตา ไม่สบตาก็ต้องสอนช่วงแรกก็จับหน้าจับหน้าเลยนะคะมาคุยกัน นี่หนูกินข้าวหรือยังจับจับไม่ใช่จับจับหน้ากินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีเขาก็จะพยายามเบี่ยงสายตาก็เราก็ตาม แล้วก็ เอ่อเริ่มรู้เรื่องมาชวนเล่นเกมจ้องตา เกมจ้องตาสมัยเด็กๆเราเล่นกัน ใครกระพริบก่อนคนนั้นแพ้ มาจ้องตากัน ใครกระพริบก่อนคนนั้นแพ้เราก็แกล้งแกล้งแพ้ แกล้งแพ้ให้เขาชนะเขาสนุก เราก็แกล้งแพ้แล้วก็ใส่มุกไปโอ้ยตายทำไมลูกเก่งอย่างนี้เดี๋ยวไม่ยอมละแม่จะต้องชนะให้ได้มาจ้องกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็แกล้งสลับแพ้สลับชนะ ทำไม่กี่ครั้งค่ะเขาก็กล้าที่จะสบตา การพาเข้าโรงเรียนคือทางเลือกหนึ่งที่จะเป็นการกระตุ้นพัฒนาการเขา ตอนนั้นยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเข้าโรงเรียน แต่แต่หมอแนะนำหมอแนะนำว่า ลองไปเข้าโรงเรียนดูก็ ก็ตัดสินใจว่าต้องไปดีกว่าให้เขาอยู่กับบ้าน ก็ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีความรู้อะไรนะคะก็คือเอ่อเราก็แรกเขาบอกว่าเข้าโรงเรียนแล้วน่าจะดีขึ้นเราก็ฝากเลยว่า <laughs> เอาลูกฝากฝังความหวังไว้ที่โรงเรียนไปแล้วก็ก็ยังไม่เห็นดีขึ้นยังไม่พูดยังไม่อะไรอีก กินข้าวเองก็ยังไม่เป็นคือวัยนี้เขาก็ต้องตักข้าวกินเองได้แล้วก็ยังยังเลอะเทอะยังอะไรเนี่ยเราก็คิดว่าย้ายโรงเรียนย้ายโรงเรียนดีกว่าก็ย้ายอนุบาลย้ายสามสี่อนุบาล หลังจากพูดได้แล้วเราก็เจออีกว่าจำอะไรไม่ค่อยได้ หนูเอ่อ ทุกวันนี้ไม่แน่ใจยังสะกดชื่อแม่ถูกหรือเปล่า <laughs> จำ เขียนชื่อชุมศิลป์สะกดไม่ถูกเพราะจำไม่ได้ว่าเขียนยังไงอะไรเงี้ย คือคือเขาจำไม่ไม่ค่อยได้ ตอนที่ที่ แรกๆเนี่ยแม้แต่ว่าเดี๋ยวหนูไป เมื่อคู่หนูกินข้าวกับอะไร จำไม่ได้ว่ากินกับอะไร คือก็จะมองลอยตาลอยเราก็รู้ว่าจำไม่ได้ก็ต้องบอกใบ้ ต้องกระตุ้นโดยการบอกใบ้กินอะไรที่มันเป็นว่ายในน้ำอ่ะที่มันอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องกระตุ้นให้เขาพูดออกมาว่าเป็นปลา เบื้องต้นเด็กกลุ่มนี้เนี่ยจะส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องอาการขาดสมาธิเข้ามาปนด้วยนะคะแต่เด็กบางคนก็เก่งมากเรียนเก่งมาก คือถ้าในกรณีที่เรียนรู้อะไรไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้เนี่ย ก็ต้องฝึกให้เขามีสมาธิเพราะไอการที่เขาเรียนรู้ไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาบกพร่องทางสมองหรืออะไรเป็นเพราะเขาขาดสมาธิในในในระหว่างการเรียน การเรียนบางทีครูสอนอะไรเนี่ยแต่สมองเขาไปแวบคิดเรื่องอื่น เรื่องอื่นเรื่องที่ครูสอนก็เลยไม่ได้เข้า มันต้องสร้างให้เขาจดจ่อกับสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ในในเผชิญหน้าอยู่ในขณะนั้น แล้วก็ก็วิธีการเนี่ยก็คือให้เขาทำสมาธิ ไม่ใช่นั่งหลับตาทำสมาธิ คือเราเราบอกเขาว่าหนูนั่งนิ่งๆนะ แล้วยกมือตามแม่ยกมือตามแม่ค่อยๆยกมือซ้ายนี่นี่เป็น เป็นวิธีการของตัวเองนะคะ แต่ก็ได้ได้การแนะนำจากทาง ผู้ที่มีความรู้ทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน คือหนูยกมือนะคะยกมือซ้ายค่อยๆยกค่อยๆยก ถ้าเขาทำตามเราแสดงว่าเขายังจดจ่ออยู่กับเราคำสั่งเราค่อยๆยกบางทีเนี่ยบางช่วงก็พรวดไปเลย ไม่ใช่แสดงว่าเขาไปไหนแล้วสมองหลุดละเราบอกไม่ใช่ต้องค่อยๆยกจับมือเข้ามาใหม่ค่อยๆยก แล้วก็ยกมือขวาตามค่อยๆแล้วก็เอามือขวาลง เอามือซ้ายลงค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาทำได้สอดคล้องกับคำสั่งเราแสดงว่าเขามีสมาธิจดจ่ออยู่กับเราตรงนี้เนี่ยเป็นการฝึกให้เขาจดจ่อกับคำสั่งแล้วเมื่อเขาทำได้เขารู้วิธีการจดจ่อมันจะได้ไปเรื่อยเลยนะคะหมายถึงว่าเขาก็จะเข้าใจแล้วว่าเออเวลาเรียนหนังสือเนี่ยก็จะฟังครูพูด เวลาดูหนังดูหนังไปดูแล้วจับประเด็น เข้าใจหมด เวลาดูสารคดีจะเข้าใจแล้วเอามาถ่ายทอดได้การเรียนรู้ขาสมาธิเนี่ยก็คือเอาเขามานั่งเรียนสอนเขามากขึ้นแต่ว่าการสอนเนี่ยเราก็ต้องสอนอย่างอย่างที่ต้องใส่อารมณ์เด็กลงไปด้วยเพราะเด็กทุกคนก็สนุกสนานไม่เครียดถ้าเราไปใส่แต่เรื่องเครียดเขารับไม่ได้รับไม่ได้มันก็ยิ่งกดให้เขาเครียดขึ้นก็สอนไปแนวแนวสนุกชวนวิ่งเล่นกระตุ้นทางด้านด้านร่างกายด้วยอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็ต้องดูว่าเราต้องวางในระดับที่เหมาะสมอย่าให้เด็กเกิดอารมณ์นี้แล้วก็หรือหรือในขณะเดียวกันก็ต้องสอนเขาเรื่องการอิจฉาว่าอย่าอิจฉากันมันไม่ได้เป็นไม่ไม่ดีอย่างลูกตัวเองก็เหมือนกัน ที่เราก็ห่วงเรื่องเด็กพี่จะน้อยใจน้องจะน้อยใจก็คือตอนตอนนั้นเนี่ยที่เป็นการกระตุ้นปกติเราไปเที่ยวเราจะไปด้วยกันทั้งครอบครัว เราก็จะต้อง balance ลูกคนที่หนึ่งสองสามมีขนมอะไรก็ต้องเหมือนกันหมด ที่ ดกลูกคนที่สองเนี่ยจะด้อยหน่อยเราจะไปใส่ใจเขามาก ต่อหน้าลูกสองคนเนี่ยเดี๋ยวลูกสองคนก็จะแอบคิดว่าแม่เอา spoil แต่ลูกคนนี้ เอาใจมากเกินไปเราก็ต้อง balance แต่ ตัวเองใช้วิธีวันศุกร์ ของโรงเรียน คือโรงเรียนเรียนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราขอที่โรงเรียนหนึ่งวันศุกร์ขอลูกออกมาไปกับเรา คนนี้คนที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยออกไปกับเราเราจะพาไปเที่ยวพาไปไหนไปอะไรไปเข้าสังคมเลย เพราะเราจะได้ให้เวลาเขาเต็มๆส่วนอีกสองคนก็เรียนหนังสือไป คือถ้าเราไปกันสามคนเนี่ยเราทำให้ออกนอกหน้ามันก็จะดูไม่ดี ก็เลยว่าขอวันหนึ่งวันพิเศษ ที่พาเขาไปไหนต่อไหนเนี่ยฮะอย่างเด็กในห้องเรียนสิบกว่าคนก็เหมือนกัน ถ้าเราไปให้ความสำคัญคนใดคนหนึ่งมาก หรือว่าไปลดความสำคัญคนใดคนหนึ่งออกไปเนี่ยก็จะเกิดเนี่ยการเปรียบเทียบกันเอง เด็กก็จะมีปมในใจเนี่ยค่ะ ลูกเนี่ยจะเราจะเกลี่ยให้พัฒนาการของเขาเข้าสังคมได้อย่างปกติ ไม่ใช่โดดเด่นไปด้านหนึ่ง ส่วนตัวจะสอนลูกว่าออทิสติกไม่ใช่เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ออทิสติกเนี่ยมันมีมันมีทั้งข้อดี ข้อเสีย ข้อเสียก็คือเหมือนนิสัยเสียเราก็มาแก้ไขซะ แต่ข้อดีเนี่ยโอ้มันหายากเก็บไว้แล้วพัฒนาต่อยอด ไม่ไม่ต้องให้เขามองความเป็นออทิสติกเป็น negative เป็นลบ
การปรับพฤติกรรมคือการฝึกฝนให้เด็กสามารถคงพฤติกรรมที่ดีเอาไว้ และหยุดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม รวมถึงการสร้างพฤติกรรมที่ต้องการขึ้นมาใหม่ จนทำให้เด็กออทิสติกสามารถใช้ชีวิตประจำวัน และเข้าสังคมได้อย่างมีความสุขเหมือนกับเด็กทั่วไป การกอดด้วยความรักและความเข้าใจของทุกคนในครอบครัว ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่จะเป็นแรงเสริมที่ช่วยให้พัฒนาการของเด็กออทิสติกนั้นดีขึ้นได้ด้วยนะคะ